พิมพ์นะพิมพ์นิดนึง ขอให้เช็คระบบเดี๋ยวจะให้ยาวเลยนะธกสเลขธูปแล้วก็ใบฟ้าด้วยพี่น้อง นะครับพิมพ์นิดนึงนะมีส่วนรวมนิดนึงใครมาดูไลน์นี้คลิปนี้คือว่า คุ้มค่านะครับคุ้มค่า นะนั่นสิว่าโค้งสุดท้าย นะอาจจะไม่ได้มีโอกาสก่อนหวยออกอาจจะไม่มีโอกาสก็ได้เรื่องเพราะมันติดงาน นะครับวันที่15วันจันทร์ก็ติดงาน นะงานแต่งร้าน นะเพราะฉะนั้นไลน์นี้ นะ ก่อนหวยจะออกนะจะไม่มีโอกาสที่มาไลฟ์อีกเลย เจอกันคือวันหวยออกนะครับเพราะฉะนั้น นะจะไม่ได้มาไลฟ์ให้อีกเลยเด้อ เสาร์อาทิตย์ถึงวันจันทร์เนี่ย นะ ยุ่งยากนะครับนะก็บ้านนะอาจารย์เนี่ยสถานที่ที่ขึ้นบ้านนี่แหละเป็นสถานที่ต้อนรับแขกการเต็นท์ต่างพิธีอะไรต่างๆมันก็จะยุ่งยาก นะครับเอ้า พิมพ์นิดหนึ่งนะครับโอเคเห็นแล้วเนาะ เอาวันนี้นะครับธกสก่อนนะครับธกสออกถูกวันที่16นะครับธกสนะครับอาจารย์ให้วิ่งรูด3ไปตามนี้เลย อาจารย์เน้นอยู่ที่36 37นะครับ บนล่าง36 37บนล่าง เห็นแล้วเนาะโอเค ขอที่บ่ายตัวโอ้ยเดี๋ยวไปหอนรัฐบาลแล้วนะแสดงว่าเพิ่งมาเนาะอาจารย์ให้ไปแล้วเด้อ นะ จะ ไม่ย้อนนะครับจะไปข้างหน้า นะเพราะอาจารย์ให้แล้วเพิ่ง นิบายให้ไปแล้วอาจารย์ให้อะไรเนาะทุกคนพิมพ์บอก คนที่มาทีหลังหน่อย อาจารย์ให้9นะครับ395ใส่396เนาะ96 93 63เม็ดเดียว396ต่อไปนะครับ ดูตัวนี้นะครับยัง ไม่ได้ให้ ใน ห้อง นะลงในห้องไลน์แล้วล่ะนะทุกคนว่าเป็นเลขอะไรอันนี้นะครับ ดีที่ถ่ายไว้ทันนะครับในวันขึ้นบ้านใหม่ นะครับเกิดอภินิหารไฟดับ มันตรงกับเลข ดิน เงินล้านของอาจารย์บอกตรงกับเลขใบฟ้าของอาจารย์ไหมทุกคนลองดูเด้อจำไว้ เห็นเป็นตัวเดียวกันไหมทุกคนใครเห็นเป็นเลขอะไร น่าจะเห็นเหมือนกันนะ มันชัดเจนมาก นะครับ ชัดเจนนะ หวยรัฐบาลหน่อยจ้าเอากำลังให้อยู่นี่ดีอันนี้ก็ให้ได้เนี่ย มันเป็นไปได้หมดนะเลขธูปเนี้ย กำลังเรียบเรียงเสียงประสานไปเรื่อยๆอยู่ใจเย็นๆกำลังให้รัฐบาลนี่แหละ จะเอาว่ามันเป็นเลขนี้อย่างอ่ะ ทำไม คุณอะไรเนาะ คุณเตือนใจหรือว่าภาษาอังกฤษ หวยรัฐบาลหน่อยจ้า มันก็เป็นรัฐบาลใน ก็รัฐบาลตัวนี้นะไม่ใช่ให้ ฮานอยเด็ก มันเป็นได้ทั้งธ.ก.ส.รัฐบาลนะ ต่อไปรัฐบาลนะครับเลขเด่นของอาจารย์ทุกคนน่าจะรู้เนาะ คราวที่แล้วให้3และ9นะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะ3มาบน9มาล่างนะงวดนี้ เห็นไหมเลขธูปเมื่อกี้มันมีตัวไหนนะทุกคน นะวันนี้เด่น3และ5นะเมื่อกี้ทุกคนจำเลขธูปได้เลยเนาะเดี๋ยวจะให้ดูชุดเต็ม นะครับ นะ ชุดเต็มนะครับ ทุกคนเห็นไหม ก็อาจารย์ให้ ทำคำนวณก่อน จะทำบุญเนี่ย <laughs> เห็นไหมมันตัวเดียวกันเลยนะทุกคนนะเห็นไหม จับเลขธูป ชอบไหมล่ะ นะครับชอบไหม อาจารย์เด่น3เด่น5เห็นไหม เลขบ้านของอาจารย์คือบ้านเลขที่53เห็นไหมแถวบนมี35แถวล่างมี53นะเล่นชุด3ตัว นะครับหนักๆเลยทุกหางเลยเด้อ นะ หลัก5อาจารย์ก็ชอบทุกหางเพื่อน นะถึงเป็นที่มาเน้น52 53แต่54ก็ไปตัดเลขธูปเนาะ นะลองเอาไปพิจารณาดู นะอาจารย์ชอบใน ชุดนี้แหละนะลอตเตอรี่ก็อัดหนักอยู่พี่น้องมันตรงเลขบ้านด้วย ติงเลขธูปด้วย อย่า ได้เซรั่มและครีมกันแดดจ้า นะครับสั่งซื้อในไลน์นี้เด้อนะครับสั่งซื้อในไลน์นี้แอดนำหน้า KSS และขีดกลางแล้วก็พระ นะได้เข้าห้องแนวทางของอาจารย์ด้วยเด้อ ต้องบอกแอดมินนะครับนะต้องบอกแอดมิน นะ เขาถึงจะดึงเข้านะครับเป็นตามนี้ นะ ห้ามไปสั่งซื้อที่อื่นเด้อ นะถ้าสั่งซื้อที่อื่นไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นการจะโอนเงินใดๆต้องเป็นนะชื่อบัญชีห้างหุ้นส่วนจำกัด KSS พัด4289เท่านั้นนะครับนะ ประมาณนี้นะ ทันไหมนะไม่ทันก็แชร์ไว้ดูนะครับทุกคนแชร์ไว้ดูย้อนหลัง นะตอนนี้นะ ให้ เวลาไปหานะรอสบู่ค่ะสบู่เดี๋ยวบอกนิดหนึ่งอันนี้สบู่น่าจะประมาณ เดี๋ยวสบู่ทับทิมแดงนะครับลดริ้วรอยผิวกระจ่างดูส่วนประกอบของมัน นะครับใจเย็นๆเด้อพออาจารย์ทดลองใช้แล้วหอมติดโตโดนนะครับมันต้านอนุมูลอิสระยับยั้งขบวนการที่ จะสร้าง เซลล์เม็ดเลือดนะครับที่ไม่พึง เห็นไหม เรียกว่าสีเมลามีนอะไรเนี่ยนะเนี่ย ต่อต้านการอักเสบอะไรต่างๆมันมีส่วนผสมและหลากหลาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างผลิตภัณฑ์กว่าอาจารย์จะเอามาวางจำหน่ายก็ต้องทดลองเกิดความมั่นใจซะก่อน ถึงจะผลิตนะตอนนี้ ทำเป็นกล่องที่มีรูปการ์ตูนอาจารย์อยู่ด้วยนะเคพัท นะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับเมื่อคืนเลข ผิดไปตัวหนึ่งคือเลขนี้ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเจอกันใหม่ น่าจะไม่ได้เจอกันอีกน่าจะวันหวยออกก็แล้วกันเพราะติดงานแต่งในวันที่ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์นี้ไปถึงวัน